สวัสดีครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวผมชื่อสิโรจน์เม่งขวัญนะครับเป็นนายกสมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทย ที่ผมมาทำคลิปวันนี้ ผมอยากจะคุยในเรื่องของ งานศิลปะถ้ำนะซึ่งเป็น ส่วนหนึ่งของโครงการก่อตั้งอุทยานศูนย์เรียนรู้ ศิลปะถ้ำ นะในสุวรรณภูมิ ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนว่าผมเองเนี่ยไม่ใช่ นัก ประวัติศาสตร์ นะฮะไม่ได้เพียงแต่ เป็นผู้ที่สนใจแล้วก็อ่านหนังสือประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์หรือการพูดคุยของผมนั้น มันอาจจะไม่ถูกต้องนักอันนี้ก็ขอออกตัวก่อนนะฮะที่พูดเนี่ยก็พูดในฐานะของคนที่สนใจ อยากศึกษาประวัติศาสตร์ก็เท่านั้นนะครับ ศิลปะถ้ำของมนุษย์ยุคโบราณในประเทศไทยนี้ก็ตามข้อมูลของกรมศิลปากรก็มีอยู่ทั่วทุกภูมิภาค นะฮะแต่ว่าที่น่าสนใจแล้วก็ผม <coughs> จะขอ เริ่มก่อนก็คือว่ามันเป็นศิลปะถ้ำผาแดง จังหวัดกาญจนบุรี นะฮะ ถ้าในมุมมองของการถ่ายภาพ นะฮะ ก็ ในสมัยใหม่ก็คิดว่าครบองค์ประกอบดีนะใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร โดยผู้ชายตัวโตๆเนี่ยนะฮะ น่าจะเป็นระดับหัวหน้าเพราะว่าถ้าการถ่ายภาพ นะคนระดับหัวหน้าประเพณีหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็ต้องหนีไม่พ้นว่า ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนใหญ่คนโตที่เราจะต้องถ่ายภาพบันทึกไว้เพราะฉะนั้น จุดสนใจของผู้ชายตัวโตๆคนนี้ ในมุมนึงก็คือว่าคงจะเป็นหัวหน้าเผ่า นะฮะแล้วก็ จะมีรูปของเขาเนี่ยอย่างน้อยก็สองในภาพนี้ก็จะมีอยู่สอง รูปลักษณ์ นะแล้วก็มีบริวารรูปนี้ก็จะเห็นว่า ตัวก็เองเนี่ยมีบริวารแล้วก็ ถือกระบวยน้ำที่อะไรก็แล้วแต่ซึ่งอาจจะเป็นสมมติฐานในครั้งต่อไป นะแต่ว่าตอนนี้เรามาดูซิว่า เขาเนี่ยผู้ชายตัวโตๆเนี่ย นะถ้าใน จินตนาการของผมเนี่ย นะ รูปร่างหน้าตาถ้าเป็นคนปัจจุบันเนี่ยเขาจะ ออกมารูปร่างหน้าตาแบบไหน นะ นะครับคล้ายๆคล้ายๆไหมคล้ายๆไหม นะก็เป็น เหมือนนักเพาะกายเลยแหละ ฮะตัวใหญ่ตัวใหญ่ รูปร่างสมส่วนตัวใหญ่แข็งแรง ถ้าเป็นหัวหน้าเผ่าก็น่าเกรงขาม นะการประดับประดาก็ ถ้าเป็นยุคสมัยนั้นก็น่าจะเรียกว่าชนเผ่านะชนเผ่าก็คงจะใช้ขนนกแล้วก็หนังสัตว์เป็นเครื่อง แต่งกาย นะคราวนี้เรามาดูว่า หัวหน้าเผ่าท่านนี้ นะท่าน ทำอะไร อันนี้นะฮะก็เป็นภาพ ที่ ถือผมในมุมมองผมนะผมมองว่าน่าจะเป็น ถือคนโทน้ำ นะถือคนโทน้ำเป็นลูกน้ำเต้าเนี่ยนะ ซึ่งน้ำเนี่ยคงจะมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก สมัยนี้ เราก็เห็นว่าน้ำมันก็มีความศักดิ์สิทธิ์ใช้ในการพุทธภิเษกอะไรก็ได้ นะซึ่ง พิธีนี้อาจจะเป็นการ ภาพบนสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นการพุทธภิเษก อภิเษกด้วยน้ำ นะก็อาจเป็นได้ ก็จะให้เป็นชนเผ่าที่ให้ ความสำคัญกับประเพณี นะฮะของหัวหน้าเขา นะซึ่งหัวหน้าเขาเนี่ยเขาเขียนให้ ชัดเจนว่าเป็นคนใหญ่ นะรูปร่าง ตัวใหญ่น่าเกรงขาม นะซึ่งสมัยนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ รูปใหญ่น่าเกรงขามเหมือนนักเพาะกายเลยล่ะรูปร่างสมส่วน ครับ คลิปต่อไปก็จะพาไปดูศิลปะถ้ำ น่าจะเป็นที่ อุทัยธานีเขาปลาร้านะฮะเพื่อไปดูหัวหน้าเผ่า ว่าจะมีรูปร่างลักษณะในจินตนาการเป็นอย่างไรครับขอบคุณครับ คลิปนี้มาต่อยอด ศิลปะถ้ำเขาผาแดงจังหวัดกาญจนบุรี โดยเน้นไปที่ผลงานของ น้องโมจินะฮะน้องโมจิเด็กหญิงอรุณลักษณ์อัฏฐ ธนนันท์นะฮะอายุ 14 ปีเรียนอยู่ชั้นม.3 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ นะฮะซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำคลิป แล้วก็จินตนาการว่าหัวหน้าเผ่า จะแต่งกายแบบนี้วันนี้น้องโมจิก็เลยทำการ์ตูนนะฮะมาให้ดู อันนี้เป็นจินตนาการ ของเด็กๆนะครับ การ์ตูนน่ารักเชียว
คนในภาพน่าจะเป็นบุคคลสำคัญ เช่น หัวหน้าเผ่า เกิดในยุคก่อนประวัติศาสตร์ หรือยุคมนุษย์ถ้ำ แต่งกายด้วยมงกุฎขนนก เขียนสีสันบนร่างกาย มีพิธีกรรมเกี่ยวกับสัตว์ อาจเป็นพิธีบวชควายโดยเขียนสีสันบนตัวควายด้วย
นะคลิปนี้เรามาดูจินตนาการของน้องโมจิเด็กหญิงอรุณลักษณ์ อัฏฐธนนันท์ นะอายุ 14 ปีเรียนอยู่ชั้นม.3 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ นะฮะเป็นจินตนาการของ น้องโมจิ นะว่า ผู้ชายที่ปรากฏ ใน จิตรกรรม ฝาผนังถ้ำเขาปาราจังหวัดอุทัยธานี นะฮะ จินตนาการของน้องเนี่ย จะเป็นแบบใด นะครับ น่ารักเชียว นะเขียนการ์ตูนได้น่ารักเชียว ครับแล้วก็ในโอกาสต่อไปเราคงจะได้มาพูดคุยกับน้องโมจินะฮะว่า คิดอย่างไรจึงได้ จินตนาการออกมาเป็นแบบนี้
ในภาพน่าจะเป็นหัวหน้าเผ่า เกิดในยุคก่อนประวัติศาสตร์ หรือยุคมนุษย์ถ้ำ มีรูปร่างสูงใหญ่น่าเกรงขาม มีกล้ามเนื้อใหญ่โตเห็นได้ชัด คล้ายนักเพาะกายในปัจจุบัน มีพิธีกรรมที่ให้ความสำคัญกับน้ำที่นำมาชำระล้างร่างกายในพิธีอันเป็นมงคล